ช่วงที่แล้วเจมส์และ X เริ่มต้นกับการกินเมนูจานยักษ์ได้อย่างรวดเร็ว มาลุ้นกันต่อว่าพวกเขาจะทำสำเร็จใน สิบห้า นาทีได้หรือไม่
ก็อย่างที่คุณโป้งคุณปั้นบอกใช่ไหมมันจะไปช้าตรงปูใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อืม
อืมนี่
พี่เจมไปกินผักก่อนเดี๋ยวกินปูพร้อมพี่เอกเลย
ไม่ต้องพูด
<laughs> เร็วเร็วเจมเร็วกว่านี้หน่อยมืออะ
นี่
ได้อยู่
เจมต้องรีบ
รูดๆ
เจมต้องรีบนะเจมต้องรีบ
ซ่อมไหมซ่อมตะเกียบอะไรว่าไป
เอานะฮะอีกสี่สิบห้าวินาทีเราจะครบกำหนดสิบห้านาทีของเรา
คือผักก็ทานง่ายเพราะว่ามันมีความนิ่มอยู่เพราะว่ามันเอาไปต้มนะฮะ เร็วเร็วเจมไวกว่านี้หน่อย เจมอย่าช้าเออรูดเลย
เร็ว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 เออเอาอีก
เออไม่ไม่แตะผักเลยแตะตะปู
แกะแกะก่อนแกะก่อนแกะก่อนเออ
พอบอกราคาปูสี่พันกว่าไม่แตะผักสักชิ้นเลย
ถึงแม้ว่าพวกเขาจะกินอาหารในจานไปได้เยอะแล้วแต่ด้วยอุปสรรคที่ต้องใช้เวลากับการแกะปูทำให้ความเร็วในการกินตกลงไปครับ
เอาแบบอันง่ายๆก่อนดีกว่า
อ่าถูกต้อง
เอาแบบอันง่ายๆพวกนี้เออพวกนี้จะง่าย
โอ้โห
อีกข้างหนึ่งเบคเออ
พี่เอ็กซ์แงะปูดีกว่าเจมว่ะ เออเออเออ
เออแงะเป็นชิ้นไง
เออเออเจมโอเคขึ้นแล้วไอ้เจมไอ้เจมลูกหน่อย
บีบีบีเจมบี สรุปสิบห้านาทีแล้วนะครับผมตอนนี้ ไอ้ที่เราคุยกันเอาไว้เนี่ยทำไม่ได้นะตอนนี้เรามาลุ้นกันว่าภายในยี่สิบนาทีจะทันไหมซึ่งเหลือเวลาสามนาทีครับ
โป้งปั้นว่าทันไหมสามนาทีปูมันยากอยู่นะ
ลำพังแค่แบบน้ำหนักเนื้ออะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ทันครับนาทีเดียวก็อาจจะหมดแต่ว่ายากตรงที่ต้องแกะอะไร
อ่ะไวหน่อย ไวหน่อยเด็ก
นี่นี่นี่มีชิ้นใหญ่นี่
เร็ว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 สู้ๆไว้น้องสู้ๆไว้
อีกแป๊บเดียวเองอะ
ไปเลยไปเลยดีมากงัดเลยงัดเลยดูดเลย
เอาละครับจู่ๆ X ก็หยุดชะงักขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นกับเขา
เกิดอะไรขึ้นครับคุณเอ็กซ์ครับ
ช้อนนิดนึง
ช้อนนิดนึงครับ
เพราะอะไรฮะ
ติดคอ
มันเหมือนมันติดคอมันจุกอย่างนี้เหรอฮะ น้ำน้ำน้ำ
น้ำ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 โดดเลยน้ำโดดเลย
มันติดคอแล้วถึงเวลามันไม่ยอมลงมันก็แบบ จะดันขึ้นไงครับแต่ว่าพักหายใจแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ลงไป
คล้ายๆเหมือนเวลาเรากินน้ำแบบผิดท่อแบบผิดช่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันจะไปจุกอยู่แบบอึกหนึ่ง
ใช่พี่เอกพี่เอกพี่เอกยืดตัว
เออ ยี่สิบนาทีผ่านไปแล้ว เหลืออยู่เก้านาทีเท่านั้นเรามาลุ้นกันว่าในเก้านาทีนี้จะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่าเพราะตอนนี้เกิดปัญหาที่คุณเอ็กซ์ช็อต
คุณเอ็กซ์ไม่ไหวพอนะไม่ไม่ต้องเสี่ยงเพราะว่า save ไว้ก่อน มันอันตรายนะครับ
ความจริงตอนนี้ปูก็เหลืออีกไม่มากและก้ามปูก็ไม่ได้แกะยากแต่การหยุดชะงักของ X อาจทำให้การกินช้าลงและเวลาก็ลดลงไปทุกทีมาเอาใจช่วยพวกเขากันดีกว่าครับ
พี่เอกถ้ามันยังไม่ลงอย่าเพิ่งหาอะไรเข้าไปเคี้ยวปล่อยปากว่างๆก่อน
เออแกะให้เจมไปพี่เออ
เออนี่ teamwork teamwork คือตอนนี้คุณเอ็กซ์ชะงัก ก็เลยมีหน้าที่แกะให้เจมส์ <laughs> เจมส์จะเป็นหน้าที่กินปู
เขาเรียกว่ามืออาชีพอย่างนี้มืออาชีพอย่างนี้เขาเรียกว่าวิเคราะห์ได้
จากที่สองคนนี้เขาเคย battle กันตลอดนะ
แข่งกัน
แข่งกันตลอดแข่งกันตลอดตอนนี้มาทีมเวิร์กจับมือแล้วก็พยายามทำภารกิจนี้ภารกิจพิชิตจานยักษ์นี้ให้มันสำเร็จไปด้วยกัน
ไปเจมส์ดีเนี่ยเขาแกะให้แล้วเหตุการณ์อะไรเงี้ยนะ
ปกติจะมีแบบแต่แฟนที่แกะกุ้งแกะ
เออ
เออ
แต่ถ้าจะน่ารักมากเป็นภาพแบบคุณเอ็กซ์แบบจับปูแล้วป้อนน้องเจมส์น่ะเออ
ป้อนนะเออมันจะน่ารักเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเออ
ไม่รู้ว่าทำเปล่า
เออ
นี่บายุเลยบายุ พอรู้ว่าทันแล้วซึ่งดีนะ
แล้ว เออ
ซึ่งดีไม่ไม่จำเป็นต้องไปเร่งแล้วอันตราย
อันนี้คือปูชิ้นสุดท้ายหรือเปล่าครับคุณเจมส์ ชิ้นสุดท้ายเส้นหมดแล้ว
เอายังไงเอาไง
ทุกอย่างหมดแล้ว
ยกมือ
ถ้าเสร็จแล้วคุยกันนะยกมือพร้อมกันนะ หมดไหม เฮ้ เวลาหยุดครับ ในภารกิจนี้นะครับสำเร็จครับ รับไปเลยนะครับโฮคิชเช่นมอบให้พวกเรานะฮะ โจ๊กกึ่งสำเร็จรูป ห้าลังครับ
และวันนี้เจมส์และ X รวมพลังพิชิตบะหมี่อบยอดซุปปูอลาสก้าหนัก เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมไปได้สำเร็จในเวลา ยี่สิบสาม นาที สามสิบแปด วินาที
ตอนแรกคิดว่ามันน้อยๆแต่ เปิดออกมาปุ๊บนี่โอ้โหเยอะ
เปิดมา กองเป็นภูเขาเลย
ภูเขาเลยฮะก็รู้สึกดีใจครับสำเร็จแล้วพี่โหดีมทีมเราวันนี้
ก็ดีใจมาก ใช่ เออ
ขอบคุณมากๆครับ
หลังจากทำภารกิจสำเร็จ Dream Team ก็นำของจากร้านโฮคิทเช่นเพื่อเตรียมไปแบ่งสุขและเดินทางทำภารกิจต่อไป
เฮ้ยข้างหน้าทำถนนขรุขระมากเลยอ่ะเราเพิ่งกินอิ่มมาเราจะเป็นไรไหมเนี่ย
โอ้สบายอยู่แล้วพี่เนี่ยได้เลย
และสถานที่ที่เราจะแข่งขันกันในภารกิจที่ สอง คือโรงงานสิริคุณซีฟู้ดผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารทะเลครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำด้วยประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปีในย่านมหาชัย ซึ่งเป็นแหล่งอาหารทะเลสดชั้นดี ได้พัฒนามาถึงการจำหน่ายอาหารทะเลจากทั่วประเทศและทั่วโลก โดยผลิตอาหารทะเลสดๆวันต่อวันจากโรงงานกระจายสินค้าไปทั่วประเทศ ซึ่งมีทั้งอาหารทะเลสดอาหารทะเลแช่แข็งพร้อมปรุงและพร้อมทานเพื่อเป็นส่วนช่วยชาวบ้านที่ทำประมงรวมทั้งต้องการให้คนได้กินอาหารทะเลสดๆเข้าถึงจิตวิญญาณแห่งท้องทะเลสิริคุณยังใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยพัฒนาสินค้าเสมอเช่นการจำหน่ายหมึกลอบจากจังหวัดกระบี่โดยยังคงความสดได้แบบแทบไม่ต่างจากจับได้ใหม่ๆจากทะเล
จุดเด่นของผมก็เป็น solution นะครับคือการบริการนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลยปลาหมึกลอบหลิ่งชันนะครับก็คือเราจะมีบริษัทตั้งอยู่นะครับเราร่วมกับชุมชนนะครับที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับการจับโดยวิธีการลอบแล้วขึ้นมาเป็นๆแล้วเราก็มาใส่หลอดนะครับก็คือเป็นถุงพลาสติกกลมๆเหมือนคล้ายๆแหนมนะครับแล้วก็ฟิตด้วยวิธีการฟิตของซิลิโคนเองก็จากวิธีการของเรานะครับ ไปถึงต้นทางอีกปีหนึ่งก็สามารถกินซาซิมิได้
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่ซิริคุณซีฟู้ดนะที่นี่เนี่ยมีอาหารซีฟู้ดเยอะแยะมากมายเพื่อที่จะมาทำภารกิจที่สองของเราปะทะนักกินตอนที่เขาสมัครมานะเขาบอกว่าดีกรีของเขานี่ค่อนข้างดีเลย
ครับ
เขาแข่งมาหลายที่แล้วและก็คว้ารางวัลมาด้วยครับพี่กันแล้ววันนี้เนี่ยเขามากันถึงสองคนเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาอยากจะท้าใครอยากที่จะแข่งกินอะไรและบทลงโทษจะเป็นอะไรนั้นเจอพวกเราสองคนเลยดีกว่าครับมา
นักกินผู้ท้าชิงวันนี้มากันเป็นแพ็คคู่ซึ่งทั้งสองคนมีประสบการณ์การแข่งขันมาไม่ใช่น้อยเช่นกันและวันนี้ตั้งใจที่จะโค่นดรีมทีมให้ได้คุณสองสถิติชาบูห้าสิบสองถาดก๋วยเตี๋ยวเรือสามสิบหกชาม และคุณบอลอดีตแชมป์ก๋วยเตี๋ยวสถิติสิบแปดชามและตำแหน่งรองแชมป์ชาบูเจ็ดสิบจาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอางี้ก่อนท้าคนไหนก่อน
ผมเห็นมาแล้วฮะว่าเมื่อเช้าเนี่ย คุณเอ็กซ์เนี่ยกับคุณเจมส์เนี่ยเขาแข่งกันมาเรียบร้อยแล้วผมขอลองอีกสองคนที่เหลือดีกว่าเพราะถ้าผมแข่งกับคนที่เขากินมาก่อนแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่สมศักดิ์ศรีสักเท่าไหร่ถ้าผมจะชนะ
เขาท้ามาแบบนี้เรารับคำท้าไหมฮะ
รับครับ
เราจะแข่งกินอะไรก่อน
วันนี้ผมขอท้าดรีมทีมในเมนูปลาหมึกย่างครับผมในเวลาสี่สิบห้านาทีแต่ว่าผมขอกินก่อนห้านาทีได้ไหมครับไหวหรือเปล่าครับ
รับคำท้าไหมฮะ
สิบนาทียังได้เลยฮะ
โอ้ยเป็นไงเพื่อนผมสิบนาทียังได้เขาบอกแต่พวกคุณขอแค่ห้าเหรอ
แค่ห้าก็
พอพอแล้วครับ
มันต้องมีบทลงโทษพี่
เอาบทลงโทษยังไงแจ็ค
ฝั่งนี้เขาท้าเรามาแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าบทลงโทษเนี่ยเป็นแนวน่ารัก
เฮ้ย
อย่างสมมุติว่าปลาหมึกเนี่ยมันก็จะมีหนวดใช่ไหม ใครแพ้นะครับโดนเขียนหนวดครับผม
และสำหรับวันนี้นะฮะไม่ว่า Dream Team ของผมเนี่ยจะแพ้หรือชนะนะฮะทางสิริคุณซีฟู้ดนะฮะจะมอบประมงแช่แข็งให้หนึ่งร้อยชุดครับ เอาละตอนนี้ผมว่าทั้งสองทีมก็พร้อมแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นประจำที่กันเลย
และเมนูที่จะแข่งขันในภารกิจปะทะนักกินวันนี้ คือปลาหมึกย่าง ซึ่งใช้หมึกกระดองสดๆไซส์ประมาณหนึ่งตัวโล จุ่มในน้ำซอสสูตรพิเศษ ไปอบในตู้ควบคุมอุณหภูมิก่อนนำมาย่างอีกครั้ง เพื่อให้ง่ายต่อการแข่งขัน จึงเสิร์ฟแบบสไลด์พอดีคำ ในหนึ่งจานมีปลาหมึกน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัม
เอาละก่อนที่เราจะมาแข่งกันในภารกิจที่สองนะอยากที่จะทบทวนกติกากันสักเล็กน้อยทางคุณสองและคุณบอลเนี่ยได้บอกมาไว้ว่าการแข่งขัน สี่สิบห้า นาทีแต่เขาขอกินไปก่อน ห้า นาทีเพราะฉะนั้นโป้งกับปั้นจะเหลือเวลากิน สี่สิบ นาทีเท่านั้น หนึ่งจานปลาหมึกเนี่ยมีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัมหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาวัดรวมกันเป็นทีมนะฮะว่าทีมไหนกินไปได้จำนวนจานมากกว่ากันทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะทีมที่เป็นฝ่ายแพ้จะโดนอะไรนะคุณแจ็ค
โดนเขียนหนวดนี่หนวดตรงนี้เลยเยอะไปหมดเลยแล้วแต่จะทำโทษนะ
ทั้งสองทีมเข้าใจกฎกติกานะครับ
ครับผม
ถ้าเข้าใจกันอย่างนี้แล้ว กินให้อร่อยครับ
สงสารเพื่อนผมมากเลยตอนนี้แล้วก็นั่งดูเขากินด้วย โอ้โห ไม่เป็นไรนะเพื่อน รอห้านาที
อย่างนี้นี่ดูแบบ ช้าๆยังไงไม่รู้ไหมฮะ
เริ่มต้นการแข่งขันแล้วดูเหมือนว่าฝั่งผู้ท้าชิงจะกินอย่างชิวๆไม่เกรงกลัวฝาแฝดโป้งปั้นกันเลยนะครับได้ต่อเวลาถึงห้านาทีก็ไม่ใช่น้อยเลยครับ
ดูจากการเคี้ยวของคุณสองแล้ว น่าจะมีความยากลำบากนิดนึงนะในการในการกินปลาหมึก
ก็มันเหนียวด้วยคงใช้เวลากินพอสมควรเลยครับ
ปั้นโป้งอะ มองเขาอย่างนี้โอ้โหทำไมยิ้มอ่ะเหมือนแบบเฮ้ยกินแค่นี้เองเหรออย่างนี้เหรอ
คือดูเชิง
เอาหมดแล้ว
หมดแล้วฮะ
แค่เพียงนาทีครึ่งฝั่งผู้ท้าชิงก็กินหมดจานแรกแล้วถือว่าไม่ช้าไม่เร็วไปครับ
แต่ต้องดูจากลักษณะเนี่ยคือ เป็นของชอบของคุณสองนะที่เขาบอกใช่ไหมที่เขาพูดอะตอนท้าว่าเอ้ยซีฟู้ดอะของถนัดผมเลย
คือถนัดคือแต่เขาบอกไงเขาไม่ใช่สายกินเร็ว
เออแต่เรื่อยๆได้
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ในระหว่างที่ผู้ท้าชิงกินอย่างอร็ดอร่อยโป้งปั้นก็อยากจะกินบ้างแล้วแต่อย่าลืมไปนะครับเราต่อให้พวกเขาอยู่ห้านาที
คุณบอลหมดอีกแล้วอย่างนี้ถือว่าเร็วไหมปั้นโป้ง
เร็วนะครับคุณบอลถือว่าเร็วมากเลยเพราะว่าปลาหมึกมันเหนียวด้วย
เออนี่เขาแค่ไม่เคี้ยวนะคือใส่แล้วก็กลืนลงไปเลย
คุณบอลเนี่ยเป็นคนบ้านเดียวกับผมนะแจ็คบอกก่อนนะ เตือนลูกทีมคุณนะผมเอาจริงนะ
ต้องเตือนด้วย
เขาบอกเขามั่นใจไงเขาเอาจริงอ่ะ
คือวันนี้เขา
จะมาล้มดีมทีมไม่ได้เขาบอก
เต็มร้อยเลย
ใช่พี่กาย
แต่ดูจากลักษณะการกินของเขาก็ อ๋อเหมือนกับเขาใช้นิ้ว ส่วนไหนที่มันหนาๆเขาจะใช้นิ้วฉีกก่อน
เอางี้คุณเอ็กซ์มองไงคุณเอ็กซ์มองสองคนนี้ไงครับ
ก็ดูแล้วนี่ น่าโอเคอยู่ครับ speed โอเคเลยครับ
เอาละคุณบอลหมดไปสามจานแล้วนะครับ
แล้ว
คุณบอลโหดมาก
อ่าอีกหนึ่งนาทีครึ่งโป้งกับปั้นจะสามารถเริ่มสตาร์ทได้
แล้วเราก็ไม่น่าเลยไปท้าเขาอ่ะ
ตอนนี้โป้งกับปั้นตอนนี้ดูแบบเครียดแล้ว
ครับ
เริ่มมีความเครียดแล้ว
สู้ๆน้องคุณบอลก็ยัง speed ไม่ไม่ตก
ไม่ตกก็คือเรื่อยๆเรื่อย
ๆคุณสองและคุณบอลก็ยังกินปลาหมึกได้เรื่อยๆและทำได้ดีจนฝั่ง Dream Team เองก็เริ่มเครียดแล้วเช่นกันครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กินได้เลยครับ
ไปเลยโป้งปั้นเร็ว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 ดีดีดี โอ้โห
นี่ก็จับยัดนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคุณตามเขาอยู่เจ็ดร้อยกรัมครับ อ้าว
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
มาเลยครับพี่มาเร็วเลยครับ
โป้งหมดไปแล้วนะครับ
ครึ่งนาทีก็หมดแล้ว
แค่ออกสตาร์ทฝั่ง Dream Team ก็กินได้อย่างรวดเร็วหมดจานแรกใช้เวลาเพียงสามสิบวินาทีเท่านั้นช่วงหน้ามาติดตามกันต่อว่า Dream Team จะตีตื้นขึ้นมาทันได้หรือไม่ห้ามพลาด